ฟันดูขาวหลอดเขียว
ฟันเสียวหลอดชมพู
ยาสีฟันเจเดนหลอดเขียวช่วยฟันดูขาวปากหอมยาวนาน
หลอดชมพูช่วยลดเสียวฟัน
แค่เปิดใจก็ติดใจยาสีฟันเจเดนจากจุฬาเฮิร์บ
เปลี่ยนน้ำมันเครื่องตรงที่บีควิก ย้ำอีกครั้งนะครับไม่ใช่แค่ยางแต่น้ำมันเครื่องต้องที่บีควิก
ถ้าต้องเผชิญหน้ากับภาระการเงิน
มีที่ไหนปลอดภัยบ้างเนี่ย
แอป Promise ขอเป็นพื้นที่อุ่นใจให้ภาระการเงินสมัครง่ายอนุมัติไววงเงินสูงสุดไม่เกิน สามแสน บาทกู้เงินอุ่นใจกู้ได้ที่ Promise
ขวดใหม่เป๊ปซี่ซ่าเต็มสิบ สิบบาทห้ามพลาด
สูงวัยให้พร้อมต้องเตรียมก่อน สี่สิบ ควรออกกำลังกายอย่างน้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีต่อสัปดาห์ สูงวัยให้พร้อมต้องเตรียมก่อน สี่สิบ ทำตั้งแต่วันนี้นะครับ
พี่อย่ารั่วได้เปล่า อายเขา
อ้าวซึมไปเลย
ซึมก็ไม่ชอบ
พี่เขาไม่รั่วซึมหรอกครับเพราะพี่เขาคือ
พี่คือซันว่า
ก๊อกน้ำซันว่าเปิดปิดสนิทไม่รั่วซึมเพราะทำจากทองเหลือง
แลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อยโปรตีนเก้ากรัมประโยชน์เต็มกล่องสูตร original โปรตีนเก้ากรัมสูตรไม่เติมน้ำตาลทรายโปรตีนเก้ากรัมสูตรเสริมแคลเซียมประโยชน์เต็มกล่องโปรตีนเก้ากรัม
แลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อยอร่อยคุ้มค่า เสียวฟันแบบนี้ยาสีฟันธรรมดาอาจไม่พอ ต้องนี่เลย Sensodyne Multi Care ด้วย สาม พลังช่วยปกป้องฟัน ช่วยลดการเสียวฟัน ลมหายใจหอมสดชื่น ครบคุ้มด้วย สาม พลัง ใช้ได้ทุกวัน
และนี่คือ Taste of Chef อร่อยสไตล์เชฟกับแมคคอมิกครับ และวัตถุดิบปริศนาในวันนี้ก็คือ โอ้โห แมคคอมิก Garlic Powder ผงกระเทียมที่ทำจากกระเทียมทั้งหัว ซึ่งจะช่วยเพิ่มรสชาติความเผ็ดร้อน ลุ่มลึกได้อย่างลงตัวให้กับทุกเมนู มาพร้อมฝาเปิด Snap Tight Lid หยิบใช้ง่ายนำไปย่างให้สุกแล้วพักไว้ ใช้กระทะใบเดิมผัดข้าว นี่คือสเต็ก ribeye กับข้าวผัดมันเนื้อ Flavor Made Simple ทุกมื้ออร่อยเป็นเรื่องง่ายด้วยแมคคอมิก
ผลิตภัณฑ์เครื่องเทศตราแมคคอมิก
ไม่ว่าจะผัดหรือจะทอดทุกคนก็ใช้และติดใจ ทั้งแม่บ้านน้ำตำสั่งเชฟอย่ายังเลือกใช้
จะซื้อน้ำมันต้องท่องให้ขึ้นใจมรกต รับรองจะติดใจ
เอา
ข้าวผัดแม็กกี้
ข้าวผัดที่แกชอบอะต้องใส่แม็กกี้หอมๆให้รสชาติมันกลมกล่อม
ชอบอะ ข้าวผัดแม็กกี้นะ
อืมข้าวผัด
แม็กกี้ฝาเหลืองผัดกลมกล่อม
กะทิอัมพวากะทิแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขาวเข้มข้นหอมแตกมันเหมือนกะทิคั้นเอง กะทิอัมพวาขาวข้นหอมมันคล้ายกะทิคั้นเอง
ไปสนุกกัน
เฮ้ยงั้นในเวลาอัปเกรดความสุขสุดใหม่
โอวัลตินมอลต์พาวเวอร์
อร่อยกว่าเดิม
สุขยิ่งกว่าเดิมด้วยโอวัลตินมอลต์พาวเวอร์สูตรใหม่
และใหม่โอวัลตินซีโร่สูตรไม่เติมน้ำตาลทรายลองเลย
รู้ว่าแม่อยากดูแลเราได้เหมือนเดิม เลยดูแลเขาด้วย Lively กางเกงซึมซับสบายมีแผ่นซึมซับ charcoal ใหม่ลดกลิ่นแอมโมเนีย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ดูแลตัวเองได้ดูแลคนที่รักด้วย
ใหม่เบอร์ดี้เอสเปรสโซ่ซีโร่น้ำตาลทรายโดนตรงไหนอ่ะ โดนตรงปากอร่อยหวานกลมกล่อมโดนตรงใจน้ำตาลทราย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เบอร์ดี้เอสเปรสโซ่และโรบัสต้าซีโร่น้ำตาลทรายโดนใจทุกตรง
พ่อเธอปะ ไปพ่อผู้ใหญ่ฟันผุเยอะขึ้นก็พ่อบีบน้อยไปผู้ใหญ่ต้องบีบเต็มแปรงคอเกตมีแคลเซียมและฟลูออไรด์คูณสองช่วยป้องกันฟันผุ
ศิระขอจอยกว่านี้
ได้ครับ
จอยกว่านี้อีกจอยที่อีก
จอยที่อีกจอยที่อีก
อย่างนี้ต้องเล
เลกรอบอร่อยจนทุกคนจอยกันที่สุดเลย